สวัสดีครับผมเอเจนต์สไปนะครับ วันนี้เราจะมา ชมคอนโดวินสุขุมวิท สี่สิบหก นะครับ ห้องเลขที่ สามสิบ นะครับ เป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำอยู่ชั้นสี่ ไซส์ สามสิบหก ตารางเมตรนะครับ เข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอ living room มีโซฟาสองที่นั่ง coffee table แล้วก็ชั้นวางของ ด้านนี้ก็จะเป็นทีวี และมีกระจกบานใหญ่ไว้ส่องก่อนจะออกไปข้างนอกนะครับ ทางคอนโดก็จะมีพัดลมให้ ก็ถัดไปจะเป็นครัว ครัวก็จะมีเตาไฟฟ้าสองหัว มีฮูดดูดอากาศ มีไมโครเวฟ แล้วก็ตู้เย็นตู้ใหญ่ โต๊ะทานข้าวสองที่นั่ง แล้วก็มี เครื่องซักผ้าให้ ด้านนอกก็จะเป็นระเบียง ครับ แล้วเราก็จะเข้ามาดูที่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนจะเป็นเตียงหกฟุตนะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง นะครับ สอง สองชุดนะครับ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งกับโต๊ะทำงานนะครับ แล้วก็มีหน้าต่าง มองออกไปก็จะเห็นธรรมชาตินะครับ มีต้นไม้ แล้วด้านนี้ก็จะเป็น walk-in closet นะครับ walk-in closet ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำ ก็จะมีฉากกั้นห้องน้ำนะครับ เป็นกระจกกั้นห้องน้ำกั้นสองด้านเลย ก็แยกกัน นะครับ ส้วมกับ rain shower ถ้าสนใจห้องนี้ก็สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ Condothai แล้วก็สามารถติดต่อคอนโดไทยได้ทาง Facebook ไลน์ แล้วก็ Instagram วันนี้สวัสดีครับ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทาง ไลน์ แอด คอนโดไทย สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp หรือช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อย หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อ Condothai โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอด คอนโดไทย Facebook แอท คอนโดไทย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช